สวัสดีค่ะมื้อไหร่น้ำเต้ามาแล้วค่ะ อันนี้ยังเป็น ช็อกโกแลตดูไบ เป็นรูปหัวใจ จนกว่าจะดูเซเว่นลูกเซเว่นก็จะช็อกโกแลตแต่ว่าให้คุณยายใจดีให้ช็อกโกแลต เนาะ น้องมาช่วยอะไรก็คือช็อกโกแลตดูไบนั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่รูปหัวใจ
อ๋อ อ๋ออันนั้นเป็นช็อกโกแลตดูไบที่น้องเคยกินแล้วก็คือมีคุณยายซื้อให้มาแต่ว่า
ใช่
อันนี้นี่
น้าไม้ซื้อให้
อืมโอเค
ลูกไม่หาอยาก
ใช่นี่เป็นรูปหัวใจแบบนี้ นี่โอเคลองชิมเลย
อร่อยอร่อยนะ หมูได้ก็ช้ามาหายให้น้ำใบเต้ด้วยนะคะบ๊ายบาย